สวัสดีครับผมวันนี้ก็มีเครื่องเสียงมือสองเข้ามานะครับผมแต่ว่าจะเป็นภาพนิ่งแทนนะครับ ขาลำโพงเป็นขาเหล็กทั้งหมดนะครับคู่ละ700บาทนะครับคู่ละ700บาทนะครับค่าส่ง50บาทนะครับเป็นขามือสองสภาพสวยนะครับสภาพสวยเลยมีกล่องมีอะไรครบนะครับ ใช้งานแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ คู่ละ700บาทนะครับมีหลายคู่เลยนะครับทีนี้ดอกลำโพง12นิ้วนะครับของ NPE นะครับเหมา4ดอก 2,500 บาทรวมส่งนะครับภาคได้บวกเพิ่มอีก100บาทนะครับตัวนี้เป็นดอก NPE สภาพเดิมๆนะครับผมไม่เคยซ่อมใช้งานน้อยมากครับผมข้างหน้าก็จะโดนสเปรย์พ่นนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสภาพชุดสวยๆไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะอัพช้าหน่อยนะครับถ้าเป็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแอมคมสันแล้วก็คอร์ส Modify หน้าขาวนะครับ Modify หน้าขาว 1,500 รวมส่งนะครับคมสันตัวบนนะครับตัวบน ราคาอยู่ที่ 3,500 นะครับตัวล่างอยู่ที่ 5,500 นะครับรวมส่ง โรเยนนะครับ <coughs> ขออภัยครับโรเยน P400 นะครับตัวละ 5,000 ขออภัยครับตัวละ 4,500 นะครับรวมส่งนะครับ ก็ไมค์นะครับก็เป็นของใหม่นะครับไมค์ตัวละ500 บาทรวมส่งนะครับผมเป็นไมค์ของ NPE นะครับ ก็สินค้าก็ จะมีประมาณนี้นะครับผม ช่วงนี้ขอลงภาพนิ่งไปก่อนครับเน็ตในการอัปโหลดมันมีปัญหานะครับต่อมาก็จะเป็นแอมประกอบนะครับ แท่นนี้นะครับขับ18ได้ครั้งละ 3-4 ดอกอิ่มๆนะครับเป็นแอมบิดนะครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับในรูปมันจะเล็กๆนะครับ ตัวนี้ TR น่าจะข้างละ20 กว่าคู่เลยนะครับผมหม้อแปลงก็ใหญ่มากนะครับเป็นกล่อง 2U นะครับเป็นกล่อง 2U ยาวประมาณน่าจะประมาณ ความยาวของกล่องน่าจะประมาณ60 เซนเลยนะครับ ตัวนี้ครับแรงได้ใจจริงๆนะครับแอมประกอบสำหรับท่านใดที่งบน้อยนะครับงบน้อยราคาตัวนี้อยู่ที่ 11,500 บาทรวมส่งนะครับผมถ้าอยู่ในโซนอีสานก็ 11,000 รวมส่งได้นะครับตัวนี้เพราะน้ำหนักเยอะนะครับแพ็คของยากนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น MAJ ไม่ใช่ AJ นะครับเป็นโครงของ AJ นะครับดูดีๆนะครับเป็นโครงของแท่นของ AJ ก็จริงแต่ว่าข้างในจะเปลี่ยนไส้มาใหม่นะครับเป็นแท่นที่เปลี่ยนไส้มาจะเป็นแอมประกอบครับ TR ข้างละ5คู่นะครับดัน15นิ้ว15นิ้วได้ข้าง15นิ้ว12นิ้วครับได้ข้างละ2-3ดอกนะครับอิ่มๆนะครับตัวนี้ครับตัวนี้ขายราคาอยู่ที่ 3,500 บาทรวมส่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็น L 2004 Royen นะครับ L 2004 ตัวนี้ขายอยู่ที่ 8,200 บาทรวมส่งทั่วประเทศนะครับผมภาคใต้บวกเพิ่ม100 บาทนะครับ ภาคใต้บวกเพิ่ม100 บาทนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม เพราะว่าสินค้าผมขายเร็วนะครับเพราะว่าขายราคาแบบถูกๆไปเลยครับช่วงนี้ราคาโควิดนะครับ ขายแบบถูกๆขายแบบราคาถูกๆไปเลยครับช่วงนี้แต่ว่า เดี๋ยวจะสิ้นเดือนนะครับ มันตัดรอบบิลเน็ตเดี๋ยวผมจะพยายามลงเป็นวิดีโอให้นะครับผม ก็ ต่อมาก็จะเป็น Tarp i 6000นะครับผมเป็นสภาพใหม่ๆนะครับ สภาพใหม่ๆเลยตัวนี้ นะครับ มีกล่องครบใบรับประกันครบต่างๆนะครับผมตัวนี้ปล่อยอยู่ที่20,000นะครับ3,000 บาทนะครับค่าส่งบวกเพิ่มอีก500 บาทนะครับผม ค่าส่งบวกเพิ่มอีก500 บาท ถ้าอยู่ในโซนอีสานส่งฟรีนะครับส่งฟรีนะครับอยู่ในโซนอีสานส่งฟรีครับตัวนี้ นะครับเป็นแอมฝากขายครับของพระอาจารย์นำมาฝากขายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวาเทคนะครับ3 6 RMS นะครับผมตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆใหม่ๆเลยนะครับผม นะเป็น 2 รุ่น 2 ฟิวส์นะครับผมดัน 18 ข้างละ 2-3 ดอกแบบอิ่มๆนะครับผมถ้าดอกกำลังอยู่ที่ 800 วัตต์ก็ดันได้ข้างละ 4 อิ่มๆนะครับผมสภาพยังดูดีอยู่นะครับผมตัวนี้เป็น 2 ฟิวส์นะครับผมวาเทค3,600นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมตามเบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างคลิปเลยนะครับ ต่อมานะครับรายการสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแหลมตอง 8 จรวดนะครับ 4 ดอกเหมาไปเลย 800 บาทรวมส่งครับ 800 บาทรวมส่ง เป็นแหลมจรวดนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับผมตัวนี้นะครับ800 บาทรวมส่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสนใจตัวไหนโทรเข้ามานะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปครับขอบคุณ